โอเคครบเนาะ
ที่มึงค้างคาใจไหม
โอเคพร้อม
โอเคกูสบาย
นี่สบายใจ นี่เคลียร์
นี่
เพิ่มเสียงไหม
ก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเวลาเรามอง
นี่
ว่าเวลาเรามองคนคนหนึ่งเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นก็คือหน้าตา แต่หลังจากนั้นมันเป็นเรื่องของนิสัยครับ ว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า เพราะเหนือไม่ได้เลือกคนที่หน้าตา
โรงเรียนอะไรอะสรว
ความฉลาด
อย่าเพิ่งถาม
สองคนเข้ากันได้
ผมจำไม่ได้ไงจำไม่ได้
เหนือก็จะเลือกเขาครับ สวัสดีครับ ชื่อดาวเหนือจากคณะศิลปกรรมนะครับ
โอ้โห ที่โรงเรียนศิลวีนี่เขาคัดนักเรียนแต่หน้าตาปะเนี่ย
ดาวเหนือศรีระวีศรีระวี
ไหลขึ้นใช่ปะมึงไม่ได้ฟังที่รุ่นพี่เขาถามเมื่อกี้อ่ะ มันก็บอกอยู่ไม่ได้รู้จักไอ้คลื่นมาก่อน
ไม่รู้จักเลยไอ้คาบคลื่นคณรุตวงศ์ธรรมพาณิชย์ คาบคลื่นมาถึงโรงเรียน7 โมง
โคตรเด็กโขก
เด็กยักษ์ว่าเด็กยักษ์ เสื้อบาสเบอร์22แล้วก็โคตรเย็นชา
อยู่ต่างประเทศไม่มีใครสอบหรอกเพราะการฟังคนอื่นคุยโทรศัพท์มันเสียมารยาท
ไอ้คลื่น โอ้ สัตว์เอ้ยหูแตกแล้วเนี่ย
จะคีบคู่ไปทางไหนไม่ทราบ คนเขากลัวจนไม่มีใครกล้าเข้าหาแล้วเนี่ย
คลื่นไม่เหมือนเดิมแล้วนะเจีย เนี่ยไต้ฝุ่น
นี่
จีบดาว
อ๋อไงพี่เมฆ
ไอ้คลื่น คนที่ดาวจีบ
ไอ้วินนี่นี่หว่า
กูไม่ได้คิดอะไรกับมันจริงๆเว้ย
เออใช่วินนี่
แค่อายเฉยๆที่เคยไปสารภาพรักแม่ง อร่อยว่ะนี่มึงทำเองปะ
กูสั่งจากข้างทาง
ข้างทางแพ็คดีขนาดนี้เลย
เอาทำอาหารให้เขากินเหรอตัวเอง
โมเมนต์
ตอนนั้น
ไอแฮ
รู้สึกยังไงอะ
ก็รักไง
โอ้
ต้องให้รู้สึกไง
เอาแล้วเหรอ
รู้ว่ากูอะวาดหน้ามึงจนคล่องมือแล้ว
นี่มึงวาดรูปเหรอ คลื่น เมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยที่ผิดแบบนี้วะ มึงไม่รำคาญตัวเองเหรอ รำคาญเลย โคตรรำคาญเลย ถ้าคนในใจเหนือมันดีจริงนะ มันไม่ปล่อยให้เหนือรอนานขนาดนี้หรอก มึงจะรู้ได้อยู่ตัวด้วย จะทำเป็นรู้ได้ปะ พวกกูคิดอะไร เพราะมึงไม่มีทางรู้
มึงไม่เคยรู้กูต้องตัดใจจากมึงกี่ครั้งอะ มึงไม่เคยรู้กูต้องรักมึงซ้ำๆกี่รอบ
อะไรที่ไม่ใช่ของกู
พี่เล่นดีอ่ะ
แต่ถ้ามันเป็นของกู กูจะไม่ปล่อยให้ใครไป
เฮ้ยตบมือตบมือ เฮ้ยเพื่อน
เคยเป็นแฟนกูเลยไง กูไม่รู้ว่ามึงสวย
โอ้โอ้หมายโอ้ โอ้ my
มันจะจบทำไม มันจะจบทำไม
ตัดจบแล้วจบตัดจบแบบให้ไปรอติดตาม
เอาติดตามติดตาม
เฮ้ยพี่ออฟเป็นไงบ้างพี่
ครับ
พี่ออฟรู้สึกไงบ้างครับพี่
รู้สึกดีมากเลยแค่นี้
รู้สึกดีมากเลยเพราะกูหลับ
ดูอยู่
อ๋อดูอยู่ดูอยู่
ดูอยู่ดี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 ใครเรียนนอก
ไอ้นี่ไง
เรียน
ไปเรียนที่ประเทศอะไรมาครับ
เยอรมันครับ
พี่ออฟก็มาจากนอกใช่ไหม
ใช่ครับ
มาจากที่ไหนครับ
เอาอะไรเอาแบบไหน
เอาตลกตลก
เอา
เอาหนึ่งตับ
เอาตลก
ไม่มีแล้วอ่ะ
โอเคครับไม่เป็นไร
แต่ว่าเราทักทายเป็นภาษาเยอรมันได้ ตอนเช้าคือ Guten Morgen
Guten Morgen
Guten
ถ้าตอนกลางวันคือ Guten Tag
Guten
ถ้าตอนเย็น
ไม่รู้นะลืมจำมาแค่สองคำ บาสเตีย
กลางคืนไม่ทัก
ยะมานูเอลนอยเออร์
อ๋อ goalkeeper
อันนี้นักบอลเยอรมัน
นักบอลเยอรมัน
พอละพอละไม่รู้เล่นอะไรแล้ว
รู้ภาษาเยอรมันมาจริงอ่ะ
ไม่ไม่ได้
แสดงว่าอย่างนี้ต้องเรียนป่ะถ้าภาษาเยอรมันแบบ
คือเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบไป
ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์ที่
มันเป็นเด็กนอกที่กลับมาเรียนไทย
แล้วเราอ่ะ
ผมเหรอ
อยู่ไทยมาตลอด
อยู่ไทยมาตลอด
แล้วคือทำไมมันเหมือนกลับมารักกันคืออะไรอ่ะเคยรักกันตอนเด็กๆ
คือถ้าให้แบบย่อเรื่องก็คือพวกผมอ่ะเหมือนแบบอยู่ high school เดียวกันก็คือ
High school
มัธยมใช่ปะมัธยมมัธยมเดียวกัน
High school
ก็คือเหมือนแบบดาวเหนือชอบภาพขึ้น
เฮ้ย
แล้วมันมีวันนั้นที่แบบเขาต้องแบบบินไปต่างประเทศเลยเขามาสารภาพรักกับผมแต่ผมอ่ะก็พูดได้แค่ว่าแบบเดินทางปลอดภัยนะแล้วก็ปล่อยเขาไป
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
ไม่กล้า
เย็นชาหรืออะไร
เหมือนปากแข็ง
ปากแข็ง
แบบไม่รู้ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นอะ
พอกลับจากเยอรมันมาก็คือตบให้ปากนิ่มเลยว่างั้น
อย่างนี้
เริ่มไม่การเรียนมันเริ่มใช้ลิปมันมากขึ้น
ไม่พี่
ทำให้ปากเริ่มแข็ง
เริ่มนิ่มแล้ว
เริ่มมันจะเริ่มนิ่ม
เรื่องของผมค่อนข้างปากเปื่อย
ปากเปื่อย
ปากเปื่อยเลย
ปากเปื่อยกี่ take กี่ take กี่ take
กี่ take กี่ take
กี่ take เหรอ
คือมันหลายซีน
คือถ้าแบบที่เยอะๆสุดๆนะเยอะๆสุดๆคือ21 cut มั้ง
21
cut
cut
เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่แบบนึงนะคือไม่ 21 ครั้งที่จูบกัน
ครั้งหรือ
ครั้ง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 ใช่คือหนึ่ง take อะจูบ5 รอบ
เหรอ
ใช่
งั้นเราปล่อยให้คนดูรู้เองบ้างดีกว่า
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะรู้เยอะเกิน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
แต่ละคนว่าไงบ้างครับแบบอยากแบบให้ทุกคนแบบคอมเมนต์ดู
คือเรื่องนี้อยากรู้ว่าถ่ายที่ต่างจังหวัดเยอะมากเลยใช่ปะไปถ่ายที่ไหนกันนะ
ถ่ายจริงๆแบบถ่ายที่ทะเล
ทะเลมี
ทะเลแล้วก็ในรั้วมหาลัย
อ่าฮะ
มหาลัยที่มกรุงเทพแล้วก็มีแค่เนี้ยมีแค่แบบ
สัตหีบ
ใช่สัตหีบ
อ๋อส่วนมากก็ไปถ่ายสัตหีบด้วย
ใช่ใช่ใช่
พี่ซีเป็นไง ดูแล้วรู้สึกไงพี่
ชอบครับชอบ production แล้วก็พวกแสงสีแล้วก็ชอบนักแสดงสองคนเลย
นี่แหละ
นี่อยู่ต่อหน้าไงอย่ารับหลังเดี๋ยวหันหลังห้า
เป็นภาพว่าน้องจุงลูกไปข้างนอก
ลูกออกไปข้างนอก
แล้วเรียกภาพคนแบบมัน
มาซูมหน่อยดิ